ในเรื่องของปัญหาความยากจนเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลเองก็ได้กำหนดเป็นวาระแห่งชาติในการที่ต้องให้ทุกหน่วยงานนะครับที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับครอบครัวเปราะบางและช่วยกันร่วมมือกันในการทำงานทำให้ครอบครัวเนี่ยพ้นจากความยากจนนะครับซึ่งทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีโครงการต้นแบบก็คือครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีนะครับโดยการนำหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาคราชการภาคเอกชนเครือข่ายต่างๆร่วมกันลงไปบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับไปสร้างความรู้สร้างความคิดนะครับให้กับครอบครัวที่เปราะบางหรือยากจนเนี่ยให้มีการเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาครอบครัวนะครับพัฒนาด้านอาชีพพัฒนาในเรื่องของสุขภาพต่างๆให้ดีขึ้นนะครับตรงนี้โดยเราเน้นในเรื่องของการร่วมคิดร่วมวางแผนนะครับแล้วก็ร่วมปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆนะครับโดยมีทีมพี่เลี้ยงลงให้ความรู้ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
เนื่องจากสังคมครอบครัวไทยตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ urbanization ก็คือมีทั้งสังคมเมือง สังคมชนบทที่มีความต่างกัน ดังนั้นการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาหรือว่าสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งเนี่ย สองบริบทนี้อาจจะมีความต่างกัน การศึกษาครั้งนี้ก็จะแบ่งแยกนะครับว่าในส่วนของที่เป็นสังคมเมืองกับสังคมชนบท เพื่อที่จะเติมเต็มในส่วนของครอบครัวให้มีความเข้มแข็งตามชื่อโครงการครับ ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีครับ
ครับจากการที่ทีมพี่เลี้ยงได้ลงไปพบปะพูดคุยแล้วก็สร้างความรู้ให้กับครอบครัวที่เปราะบางแล้วก็ยากจนตรงนี้นะครับเราต้องไปสร้างการเรียนรู้ให้เขาว่าการที่จะพัฒนาตัวเองให้หลุดพ้นจากความยากจนเนี่ยมันต้องทำด้วยตัวเองนะครับครอบครัวตัวเองไม่ใช่ทางราชการหรือทางเอกชนหรือทางเครือข่ายจะให้อย่างเดียวนะครับ
จากโครงการนี้นะครับเราเริ่มต้นนะครับจากการค้นหาปัญหาของครอบครัวร่วมกัน โดยภาคีเครือข่ายพหุเครือข่ายต่างๆ มาช่วยกันนะครับในการค้นหาปัญหาของครอบครัว เราได้เริ่มต้นค้นหาปัญหาโดยชุมชนก่อน และที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวเปิดใจ ที่จะให้มีคนแก้ไขปัญหากัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้ก็คือการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในส่วนของทีมพี่เลี้ยงในการชวนคิดชวนวิเคราะห์ชวนคุยว่าความเปราะบางของสมาชิกในครอบครัวเหล่านี้ มีความเปราะบางในส่วนไหนอย่างไรโดยสมาชิกในครอบครัวก็จะมาร่วมกันคิดว่าที่ผ่านมาความเปราะบางของครอบครัวอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะนั่นคือจุดเด่นที่สำคัญที่มองเห็นก็คือการมีส่วนร่วมและที่สำคัญจะได้สอดรับกับทีมพี่เลี้ยงที่จะนำสิ่งต่างๆไปช่วยสนับสนุนช่วยเหลือนั่นเองค่ะ
โครงการนี้ยังให้ในเรื่องของ องค์ความรู้องค์ความรู้ที่จะแก้ไขปัญหา ให้กับตัวเองครอบครัว ได้ก็ถือว่าเป็น เป็นองค์ความรู้นี้มันเป็นสิ่งที่ถาวรสามารถเนี่ยถ่ายทอดและก็ยั่งยืนได้นะครับนี่สิ่งแตกต่างจากแนวคิดเดิมนะครับ
พอเราระดมความคิดเราได้ความคิดจากวงเสวนาสนทนากันแล้วนะครับเรามีแนวคิดมิติใหม่ๆขึ้นมานะครับว่าเรามีกลุ่มองค์กรต่างๆในพื้นที่นะครับที่จะลงไปดูแลลงดำเนินการ ในการที่จะใช้ ศักยภาพของคนในพื้นที่นะครับลงไปแก้ไข
ต้องขอบคุณนะคะที่มีโครงการดีๆเช่นนี้ เพราะคุณลุงบอกว่าสิ่งที่มาทำให้กับครอบครัวของคุณลุงเนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมลงมาดูแลช่วยเหลือนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมทั้งนักพัฒนาชุมชนนะคะลงมาดูแลในสิ่งที่คุณลุงบอกว่าคุณลุงขาดนะคะสิ่งที่คุณลุงขาดตอนนี้ค่ะคุณลุงได้รับการเติมเต็มได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับก็ผมขอขอบคุณท่านอบต.ท่านผู้ใหญ่ท่านรองนายกและทุกหน่วยงานทุกภาครัฐขอบคุณครับ
ตรงนี้เราก็จะนำเป็นบทเรียนในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็เสริมสร้างความคิดในการที่จะพัฒนาตัวเองกับครอบครัวเปราะบางที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราตรงนี้นะครับตามแนวทางต่างๆตามนโยบายต่างๆนะครับที่สำคัญก็คือเราต้องสร้างให้เกิด ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ